สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องคำนวณในทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ มาเจอเจอกับแอดอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ จะเป็นเด่นบนอีกเช่นเคยนะคะทำตามตามต่องวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาทำยังไงทำอย่างนั้นนะคะ ตัวไหนเข้านะคะแอดจะนำมาฝากสูตรนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นสูตรของมาตรฐานหนึ่งแล้วก็มาตรฐานสองนะคะ ที่แอดจะนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะอ่ะเรามาดู งวดที่ผ่านมาก่อนแอดให้ดูสถิตินะคะ สีส้มก็คือจะไม่เข้านะคะ มีเข้ามีหลุดคือแอดใช้จริงนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็มีหลุดนะคะ เดี๋ยวก็มาต่อฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ก็คืองวดที่ผ่านมานะคะ เราคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าไม่มาแอดว่าถ้าไม่มางวดที่ผ่านงวดที่จะถึงนี้ก็น่าจะกลับมาเข้านะคะ ก็อย่าทิ้งสูตรนะคะ แอดทำสูตรไม่ใช่เอาสูตรใหม่ๆมาลงให้นะ เป็นสูตรเก่าเดิมๆมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้าอย่างเดียวนะคะ สูตรมันมีเข้ามีหลุด ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้วนะคะ ดีไม่ดี การคาดคะเนของเราก็คือทำตาม ตัวเลขดูสถิติของมันนะคะ ก็ทำตามสูตรนะคะ แอดก็ไม่ได้แบบ ไปหมุนฉลากเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนไม่งั้นแอดคงรวยไปแล้วนะคะ เราแค่มา แบ่งปันกันนะคะ ว่าเลขตัวนี้เออเป็นอย่างนี้มันมีโอกาสน่าจะมามากกว่าตัวอื่นไหมอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของท่านเองนะคะอ่ะมาดูมาตรฐานหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือออกแปดเจ็ดสามเนาะ งวดนี้เราหลุดไปนะคะสำหรับสูตรมาตรฐานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจจะให้ดู งวดก่อนด้วยนะคะ อืม อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะคะสามสิบ งวดที่สามสิบหนึ่งเมษายน หกหกนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราคำนวณจะคำนวณนี้นะคะ แอดฝากคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนไว้ทุกคลิปนะคะ คำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณในทางพารวยค่ะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปแอดนะคะ ไม่ว่าจะเห็นบ่อยแล้วหรือว่าเพิ่งเห็นแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนไม่พลาดเลขดีๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าแอดอ่ะคัดสูตรมาให้ทุกคน เป็นสูตรที่เดินดีสูตรระยะยาวนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นสูตรที่ใช้ได้จริงๆนะคะ ที่แอดดูแล้วนะคะ ก็คือใช้แอดใช้จริงมาตลอดนะคะสำหรับสูตรไหนที่แอดเอามาลงให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นสูตรที่คัดมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะใครที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแอดนะคะ แอดก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ได้ตอบแทนกลับไปนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ถูกหวย รวยทรัพย์จับเงินก้อนโตเลยนะคะอ่าเด่นบนอันนี้เป็นงวดก่อนนะคะ นี่นี่งวดก่อนนะคะก็จะเป็น อี พี ที่สี่นะคะเป็นเด่นบนนะคะ งวดก่อนเนี่ย มันหลุดไปตรงที่ว่ามาตรฐานหนึ่งของแอดเนี่ยหลุดนะคะออก แปดเจ็ดสามใช่ไหมบนอ่ะแปดเจ็ดสาม แต่ว่าสูตรนี้เข้านะคะเจ็ดกับแปดอันนี้คือไปบนนะ นี่เจ็ดกับแปดแต่ว่าส่วนมากแอดจะเน้นไปที่สิบหน่วยนะคะแต่ว่าอันนี้มาสองตัวเลยคือแปดกับเจ็ดนะคะเนี่ยให้จับประกบคู่โต๊ดนะคะแปดเจ็ด แปดเจ็ดอ๋อ ไม่ได้เอามาเพราะว่ามันหลุดไป สูตรหนึ่งสูตรนี้เข้าเนี่ยค่ะก็ทำให้ตัวนี้เราพลาดไปเนี่ยค่ะนี่พลาดไปนะคะเดี๋ยวเราก็ตามต่อนะคะแอดคิดว่าหลุดงวดนี้งวดหน้าน่าจะกลับมาเข้านะคะเดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะก็คือย้อนงวดให้ดูเหมือนเดิมนะคะเป็นสถิติไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ มาตรฐานหนึ่งนะคะเราใช้หลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สองนี่คือเลขศูนย์นะคะเอาศูนย์ก่อน ศูนย์ตั้งก่อนนะคะแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยก็คือเลขห้านะคะในงวดที่ผ่านมา เนี่ยก็มีแค่นี้นะคะ ห้าอ่าศูนย์บวกห้าได้ห้าเอาห้าไว้นะคะแล้วก็เอาห้าตั้งเลยหลังจากนั้นนับเพิ่มที่ละหนึ่งแต้มนะเราจะได้ทั้งหมดสี่ตัวก็คือจะเป็นห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยเราก็จะได้แล้วมาตรฐานหนึ่งคือมีห้า หก เจ็ด แปดในงวดนี้นะคะมาดูมาตรฐานสองค่ะที่ไม่หลุดในงวดที่ผ่านมาแล้วนะคะไม่ไม่หลุดนะคะสำหรับมาตรฐานสองใช้หลักหมื่นบวกสิบบนแค่นั้นนะคะแต่มีแค่สามตัวนะคะนี่ดูสถิติมันก็มีหลุดนะคะอันนี้คือเห็นไหมเละเทปแบบนี้รับรองว่าใช้งานจริงแน่นอนนะคะ อ่ะแล้วก็นี่นะคะ ผลออกที่แปดเจ็ดสามน้องงวดที่ผ่านมาแปดเจ็ดสาม นี่มาที่เลขเจ็ดแล้วก็แปด เมื่อกี้นี่ ร้อยบนแล้วก็ สิบบน สีเขียว สีนี้หายไปต้องใช้สีเขียวแล้วก็สีส้มเอาไว้ตัด มาดูของงวดนี้นะคะ งวดนี้มาตรฐานหนึ่งหลักหมื่นนะคะเอาทุกคนไปดูนะหลักหมื่นคือตัวไหนหลักหมื่นบวกสิบบน หมื่นคือเลขสองสิบบนคือเลขเจ็ดสองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดเป็นเก้านะคะเอาเก้าตั้งแค่นี้ค่ะง่ายๆแล้วก็บวกเพิ่มทีละหนึ่งแต้มมันก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งเพราะฉะนั้นเก้าศูนย์หนึ่งต้องติดมาแน่นอน อย่าลืมย้อนดูคลิปแอดนะคะย้อนดูจะได้รู้ว่า ควรจะจับตัวไหนนะคะ ทุกคนระวังศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดคือสวยมากเลยนะงวดนี้ ระวังศูนย์เจ็ดนะคะ เพราะว่าศูนย์งวดก่อนมันไม่มางวดนี้อาจจะตามรอยนะคะศูนย์อาจจะมานะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเด่นของแอดนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ตัดเดี๋ยวไปดู อี พี ที่สาม ไปดู อี พี ที่สามนะคะย้อนดู นะคะตรงนี้มันจะเป็น อี พี ที่สี่เดี๋ยวแอดจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะจะได้เห็นความแตกต่างเหมือนเดิมนะคะ นี่จะเป็น อี พี ที่ อี พี ที่สี่ เด่นบนนะคะ หนึ่งสี่หกหกนะคะสำหรับงวดนี้ ย้อนงวดนะคะย้อนงวดให้ทุกคนดูด้วยนะคะเดี๋ยวย้อนขึ้นไป เป็นมาตรฐานหนึ่งนะคะจะสูตรของเราก็จะเป็นสูตรมาตรฐาน หนึ่งแล้วก็ มาตรฐาน สองนะทุกคน อ่ะ หนึ่งสิบหกสองหกหก หนึ่งสามหกหก สิบหกสาม หกหกแล้วก็งวดนี้คือหนึ่งสี่หกหกนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดเขียนงวด งวดเดิมๆลงก่อนนะคะ งวดนี้สูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปด ระวังศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะทุกคน งวดก่อนคือ ชอบมากนะแต่ไม่มาระวังมันจะมาเลขเดิม เอามาดูตัวชนกัน ชนกันที่ ศูนย์หนึ่งสอง อันนี้ชนกันที่สองตัวเดียว อันนี้ไม่ชนนะคะไม่ชนก็จับประกบนะคะหรือว่าเล่นสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะเผื่อว่าไม่ชนก็คือมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ไม่จับประกบได้ก็มาแค่สูตรเดียวแค่นั้นนะคะอ่ะต่อมานะคะ ชนอ่ะงวดนี้อีกแล้วไม่ชนนะคะอาจจะดูสูตรไหนสูตรหนึ่งหรือว่าจับประกบเดี๋ยวแอดจะพาทำนะคะ อันนี้งวดนี้ออกสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองแปดเจ็ดสามเพราะฉะนั้นงวดนี้รอคำตอบนะคะ อันนี้ชนศูนย์หนึ่งสองก็มาที่หนึ่ง นี่ อันนี้ชนกันที่สองก็มาที่สองในตำแหน่งของหลักหน่วย แต่อันนี้มาสองตัว นะแล้วก็งวดที่ผ่านมาไม่ชนกันสูตรนี้หลุดมาแค่สูตรเดียวนะคะคือแปดกับเจ็ดตรงนี้ อ่ามาดูงวดนี้ไม่ชนนะคะอาจจะเป็นจับ ประกบหรือว่าเล่น เลือก หนึ่งสูตรนะคะถ้าไม่ชอบสูตรนี้ก็ระวังแล้วกันถ้างั้นก็คงต้องไปเด่นตรงเก้าศูนย์หนึ่งแล้วนะ อ่าเดี๋ยวแอดจะจับประกบคู่ให้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งทั้งหมดหนึ่งสองสาม สิบสองคู่ แต่ทุกคนต้อง กลับด้วยนะคะ ต้องกลับด้วยนะทุกคนค่ะ อืม มาเดี๋ยวแอดจะวงกลมให้ตัวไหนมีโอกาสที่จะมาแต่ถ้าทุกคนไม่ชอบตัวที่แอดวงเลือกเองได้นะคะ เอาที่ทุกคนชอบไม่ชอบก็แค่ผ่านนะคะทุกคน ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยแอดทำคำนวณตามสูตรนะคะทำมาให้ดูเพราะว่าเป็นสถิติตามตัวเลขเท่านั้นนะคะ อ่ะ ห้าเก้า ห้าหนึ่งเนี่ยสวยมากสวยมากสวยมากห้าเนี่ย ห้าเก้าก็สวย ห้าเก้านี่แอดชอบมากเลยนะ ห้าเก้ากับห้าสองกับห้าหนึ่ง หก เก้าหก อ้าวอ้าว น้องแมวแอดนะคะทุกคนเดินมา ตอนเลี้ยงตัวเท่ากำปั้นตัวนี้ เท่ากะละมังแล้วค่ะ <laughs> ตัวนี้ด้วยนะคะหกศูนย์ หกหนึ่งอ้าวหนู โอ้ยโทษทีนะคะทุกคนค่ะ มันดื้อ เนี่ย เล่นถุงนะฮะ เจ็ดเก้าก็สวย เจ็ดศูนย์ รอง แอดคิดว่าในหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดชุดนี้มีโอกาสมาแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคิดว่านะ มันสวย สวยมาก นะคะส่วนตัวแอดแอดชอบ เก้า ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก นะคะสี่ตัวนี้นะคะก็มีกันที่ห้าหนึ่งกับหกหนึ่งแค่นี้นะตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ นำไปเลือกใช้นะคะทุกคนค่ะ เจ็ดตัวนี้ จะมาหรือเปล่าจะมาให้เห็นในงวดที่ ที่จะถึงนี้หรือเปล่านะคะ เน่ มีสามตัวนะคะ อ่ะ ทุกคนลองนำไปเลือกใช้ดูนะอันนี้คือทำย้อนหลังให้ดูนะคะไม่ใช่ย้อนหลัง ทำตามงวดก่อนให้ดูนะคะแล้วก็ทำย้อนหลังตรงนี้ให้ดูนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะไม่ใช่แบบเข้ามาตลอดนะคะทุกคน ถ้าเข้ามาตลอดก็ต้องเป็นสูตรที่เดินดีจริงๆนะคะ หรือว่าถ้ามีสูตรไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดนำมาฝากนะคะ งวดก่อนหน้านั้นนะคะคืองวดที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งมีนาแอดทำให้ทุกคนดูในช่องนะสามตัวเลยนะคะทุกคน ที่ว่าสองห้าที่ออกสองห้าแอดให้หกสองห้าอก ถ้าไปกลับก็ให้กลับสองห้าเพราะว่าแอดไม่ปักหลักแบบนี้แหละแต่แอดจับสามตัวให้ ทุกคนอยากได้สามตัวไหม เอาเอาสูตรนี้เพราะว่าแอดยังไม่ได้จับสามตัวให้ทุกคนเลยนะ เนาะ เอาไหม ลองดูไหม สามตัวไหมเอาเอาเนาะ ถ้าใครชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านแต่ว่าแอดลองจับให้ดูนะคะเอาตามเขียวๆนี้นะคะแอดจะทำตามเขียวๆนี้ให้เป็นสามตัว แมว ลูกแม่แบบดื้อ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะตอนนี้เหมือนเป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ อ่ะ ตัวแรกเลยไปที่ห้าเก้า เก้าห้าอันนี้คือทุกคนต้องไปกลับเองนะ นี่ต้องไปกลับเองนะคะสำหรับที่แอดจะเขียนเป็นสามตัวให้นะคะ เออกระดาษแผ่นนั้นอยู่ไหนเลย อืม เดี๋ยวนะทุกคนแอดหาสมุดนิดนึงเดี๋ยวมันจะผิด จับสามตัวให้ เก้าห้าเนี่ยแอดชอบมากนะคะงวดนี้ ติดห้าติดเก้านี่แหละติดห้าติดเจ็ด อ่ะให้วิ่งรูดห้ากับเจ็ดนั่นแหละบนนะคะใครชอบห้ากับเจ็ดก็ไปตามแอด นะ อืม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  ตัวแรกเลยนะ สาม ห้าเก้าทุกคนต้องไปกลับเป็นเก้าห้าอะไรเองนะแอดเนี่ยแอดเขียนตรงหัวข้อให้แล้วเนี่ย สามห้าเก้าสี่ห้าเก้าเดี๋ยวจะมาวงกลมให้อีกที เก้าห้าเก้ามา ศูนย์ห้าเก้าอ้าวเดี๋ยวนะ ตรงนี้ต้องเป็นห้าห้าเก้า หกห้าเก้า เจ็ดห้าเก้าโอ้เขียนตัวใหญ่เกิน เจ็ดห้าเก้า แปดห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ อันนี้คือห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เดี๋ยวจะมาวงกลมให้นะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าอาจจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่ง สองหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้า นะอันนี้คือหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าแล้วก็หกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์สองหกศูนย์สามหกศูนย์ สี่หกศูนย์ห้าหกศูนย์ หกหกศูนย์ นะคะ หกหนึ่ง หนึ่งหก ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองหกหนึ่งสามหกหนึ่งตัวเล็กลงเล็กลงกระดาษจะไม่พอ สี่หกหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าหกหนึ่งค่ะแต่อันนี้คือถ้าใครชอบหกหนึ่งมีโอกาสมาได้ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยว ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอาจจะพอป่ะนี่ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะอีกตัวหนึ่งแปดเก้า แปดเก้าเก้าแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดใครชอบสมมติว่าชอบสองตัว บนตัวไหนนะคะก็ลองมาดูที่สามตัวนะคะมีโอกาสมาได้เนาะ ศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้าสามแปดเก้าสี่แปดเก้าแล้วก็ห้าแปดเก้านะคะ นี่เดี๋ยวจะวงกลมให้นะคะ สามห้าเก้า อันนี้คือห้าเก้านี่มีโอกาสมาได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้คือตัดไม่ได้เลยเพราะว่าห้าเก้ามีโอกาสมาได้ทั้งหมดเลยในหกตัวชุดในหกชุดนี้นะคะแต่อย่าลืมนะอย่าลืมกลับนะมันจะเป็นคู่โต๊ดนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะตรงหรือโต๊ดนะแต่อย่าลืมกลับสองตัว สองหนึ่งห้าสามหนึ่งห้า สี่สี่หนึ่งห้านี่ถ้าชอบหนึ่งห้า อ่าเนี่ยห้าหนึ่งห้า หกหนึ่งห้าอันนี้คือหนึ่งห้ามีโอกาสมาได้สองตัวแต่ว่าถ้าไม่ชอบตามแอดเนี่ยมันไปไปตัวอื่นลองดูนะ เก้าห้านี่มีโอกาสมาได้หนึ่งห้ามีโอกาสมาได้หกศูนย์มีโอกาสมาได้อันนี้ค่อนข้างมายากนะคะอันนี้คิดไว้ก่อนค่อนข้างมายากนะหกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เก้าแปดเนี่ยก็มีแค่หกหนึ่งที่ค่อนข้างจะมาได้ยากนะคะเอามาดู สี่หกศูนย์ ห้าหกศูนย์ หกหกศูนย์อ่ะก็มีไม่กี่ตัวนะคะถ้าถ้าชอบในสองตัวบน อ้าวแม่ อ้าว น้องแมวแอดพูดนะคะทุกคน <laughs> สองหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยมันมาได้ยากมากเลยอะ อ่ะอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมา เพราะแต่ว่าในสูตรมันทำได้ไงแอดก็เลยต้องทำตามสูตร อ่าเจ็ดเก้านี้มาได้ทั้งหมดเลยใครชอบเจ็ดเก้าตัวโปรดด้วยนะคะห้าเก้ากับเจ็ดเก้าเป็นตัวโปรดแอดด้วยนะคะทุกคนเจ็ดศูนย์นี้เป็นตัวรองในใจแอดนะคะ อ่าปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เจ็ดศูนย์ก็มาได้ทั้งหมดเลยในหกตัวนี้นะคะระวังด้วยนะคะ ก็ไม่เยอะนะถ้าทั้งหมดเนี่ยอ่ะมา เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด สองเก้าแปดสามเก้าแปดสี่เก้าแปดได้แล้วก็ห้าเก้าแปด อ่ะถ้าชอบเก้าแปดแปดเก้าก็จัดสามชุดนี้นะคะในสามตัวบนก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่แอดจับแบบนี้มาบ่อยนะคะทุกคนค่ะ นี่นี่เอาจะดูครบไหมล่ะ อ่ะ แคปเอาก่อนนะคะทุกคนแคปเอาแบบหน้าจอเล็กๆนี่แหละมันจะได้ดูได้ทั้งหมดนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือ ไปดูเอานะจะชอบเก้าห้าห้าหนึ่งศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งหกเนี่ยเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้านะคะถ้าจะเป็นใบเต็มก็ใบนี้ อ่ะดูได้หรือว่าจะเอาแค่เก้าศูนย์หนึ่งไปจับคู่กับตัวไหนแต่แอดชอบบนงวดนี้นะคะคือห้ากับเจ็ด ไปจัดมีสายรูดสายวิ่งนะคะเพราะฉะนั้นอันไหนบ้างล่ะจะมีห้ากับเจ็ดเนี่ยก็ห้าห้า เจ็ดเจ็ดนี่กี่ชุดหนึ่งสอง สี่ชุด สี่ชุดเองนะคะ ห้าเก้าห้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะใครอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์มาได้เลยแอดไลน์ตามนี้นะคะ นี่ สมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี ได้นะคะก็แอดก็จะเป็นคนที่คัดเลขให้นะคะทำตามกติกานะคะอ่านให้ชัดเจนรายละเอียดต่างๆนะคะก็จะมีทั้งใบดำตารางชุดเน้นสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนสามตัวล่างสองตัวล่างด้วยนะคะก็จะมีแนวทางอีก แล้วก็จะได้เข้ากลุ่มน้องนอยน้องลาวนะคะแตกเป็นทุกวันเลยนะคะเข้าน้องนอยน้องลาวนะคะมีกลุ่มน้องนอยน้องลาวโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบ อ่าสายยี่นะคะสายยี่แอดไลน์ซื้อสมุด อ่า สมุดรวมสูตรแอดได้นะคะนี่นี่ ก็มีหลายสูตรให้เลือกนะคะก็ อย่างนี้กำไรเท่าไหร่เนี่ยมีบอกกำไรอะไรเรียบร้อยนะคะ อ่ะก็ใครอยากเล่นตัวไหนก็จัดเปิดสมุดดูเล่นได้เลยไม่ต้องมาดูแอดนี่อีกช่องหนึ่งนะถ้าเป็นช่องยี่นะคะจะเป็นช่องศศิสไตล์ชาแนลด้านล่างจะมีคลิกลิงก์ให้ดูนะคะก็ไปไล่ได้เลยสำหรับสายยี่นะคะถ้าใครอยาก แอดไม่ค่อยได้ลงช่องนั้นนะคะทุกคนไม่ค่อยมีเวลานะคะเดี๋ยวก็ถ้าทุกคนอยากเป็นสายยี่กีก็จัดสมุดไปนะคะเล่มละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกค่าส่งสามสิบบาทนะคะก็เท่ากับ เป็นสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะถ้าสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะแอดไลน์ตรงนี้แหละแล้วก็บอกว่าสนใจสมุดรวมสูตรนะคะแค่นั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ